สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ เอาเหลืองอร่ามงามแท้มาคันเดียวครับ ถอยดินฮะ งานคอนกรีต ประโคนชัยครับ น่าจะประมาณ อ่าสิบยี่สิบเที่ยวนะ ไปเรื่อยๆครับเจ้าแมคโครอ่าคันเล็กครับ ที ซี สี่สิบ รถก่อสร้างครับพี่น้อง ก็วันนี้มารับจ็อบครับเมืองตะลุงผักสดหรือว่าไร้สังกัด เหลืองอร่ามงามแท้นะฮะ ต้องระมัดระวังครับอ่า รถเยอะครับเขตนี้ ตรงนี้ฮะเป็นอ่าพื้นที่เป็นคลองน้ำนะครับ คลองส่งน้ำ ทำทางอ้อมเลยด้านหลังนะครับ นี่เป็นพื้นที่ที่เราจะต้อง อ่าเทนะฮะเทดิน ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสามเที่ยวนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบนะฮะยี่สิบกว่าเที่ยว ตรงนี้ ต้องอัดให้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันยังแคบอยู่เนี่ย ด้านนี้มันยังแคบไปถึงนู่นเลยครับ ตรงนั้นโค้งยิ่งแคบเลยนะ นี่ครับตรงฝั่งนี้ได้ได้หมดแล้ว โอ้ แมคโครก็มีเสียงอ่า เสียงดังนะครับ กว่าจะได้เที่ยวหนึ่งก็นานเหมือนกันนะครับ ว่าต้องถอยมาครับ มันไม่มีที่กลับรถนะพื้นที่มันแคบนะ พี ซี พี ซี สี่สิบนะครับไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะเป็น พี ซี สี่สิบมีคานหน้าด้วยนะ เลยถอยเลย ต้องระวังอย่าให้มันไหลนะครับ ว่า กลัวตูดกลัวตูดจะชนนะ ทำงานข้างคลองเลยครับโอ้ หมุนอ้อมเลย <laughs> นิดเดียวครับตูดเกือบชนนะ โดนกันตัวต่อตัวครับ จัดเต็มอุ้มเหมือนกันฮะ เป็นงาน ท่อคอนกรีตนะครับวางแล้วก็ปรับระดับให้มันได้นะครับ เอาดินออกครับตรงนี้น่าจะ น่าจะยังสูงอยู่หรือเปล่าหรือยังไงฮะ แต่ว่าให้แมคโครเดินเกลี่ยดูก่อน ว่ามันมีสูงไหม หรือว่าจะเอาระดับพื้นนี้ หรือเปล่า ถ้าเอาดินออกก็คงจะเกลี่ยออกไปอ่าข้างคลองนะครับ ไปเรื่อยๆครับกับเจ้าตัวเล็ก สบายๆครับตัวต่อตัว ไม่ซีเรียสครับงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่าวันนี้เจ้าเจ้าไร้สังกัด เหลืองอารามงามแท้ครับมาคันเดียวนะครับ ส่วนเจ้า น้องเขียว น้องน้องใหม่ไร้สังกัดนี่ก็อยู่กับเจ้าอามน้อยครับวิ่งกับ อ่าสร สรหม้อใหญ่อะหรือว่าสาวดำซิ่งฮะ ส่วนคันแดงจึงคืนก็อยู่กับ ผู้ใหญ่พีนะครับ กับผู้ใหญ่พี เจ้าคันเหลืองนี่ก็สังกัดของอ ทีมซับสกุณานะครับ ซับสกุณาดัมดัมซิ่งนะฮะ โอ้แม่เจ้าตัวเล็กนี่ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง การตักดินใส่ดำขนาดนี้สบายๆครับ งานก่อสร้างครับพี่น้อง คอนกรีตครับ ก็รอเทอย่างเดียวครับปรับพื้นที่แล้วก็รอเทเลยนะ ตอนนี้กำลังไล่ปรับพื้นที่อยู่ เดี๋ยวว่างานงานมี งานของแกก็ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ กว่าจะได้คันหนึ่งก็อยู่ หลายนาทีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเคยขับ เคยจะเอาแต่รถคันใหญ่ๆเคยใส่แต่รถคันใหญ่ๆนะ ก็มาใช้คันเล็กบ้างครับพี่น้อง ลองดูครับ ลองดูคันเล็กบ้าง เป็นยังไง นี่ก็ระยะทางที่เราวิ่งครับ วิ่งอ่าไปกลับก็น่าจะอยู่ประมาณ อ่าห้าหกร้อยเมตรนะ ประมาณนี้ฮะ
เลยคือลังน้ำแถวคนไกลเนาะ สนามกลางฟังในคือคลอง ก็ได้ครับให้นี่
บัก ไม่ไม่บัก
บักอามเช่าหรอ
บักอามอยู่สายโทษสิบสอง
เพื่อได้ครับลมนั่น
ไอ้คนอยู่สายสี่
ว่าจะบักอามโอ้บักไอ้ หลังง่ายๆนั่นน่ะ
บอยบอก ครับบอย
มาลมจากบ้านนั่นแม่นบอก
จอดบ้าน
เออเห็นเห็นอยู่มือน่ะเห็นไปที่ทาง
ต้องหยอดครับเพราะว่าทางเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะฮะใส่ไม่เยอะครับนิดเดียวฮะ ดินไม่หนักครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ